นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีสถานการณ์ที่จะต้องนะครับเดินหน้าเข้ามาแล้วเลี้ยวเข้าซองนะครับเข้าซอยนะเป็นซอยแคบๆแบบนี้เพื่อจอดนะครับแล้วทีนี้นะครับเวลาออกก็ต้องถอยออกนะครับโดยการถอยปื๊บออกมาแล้วก็ถอยไปทางนู้นยาวๆนะ กลับรถนะครับเอาท้ายเข้าฝั่งนี้เข้าซองฝั่งขวานะครับการถอยออกนะครับเราจะกะยังไงนะครับมีเทคนิคยังไงนะครับผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะโดยการใช้เทคนิคนี้ครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยออกจากซองแล้วถอยเข้าซองอีกทีหนึ่งเพื่อเดินหน้าต่อเอ๊ะยังไงพี่ตั้มหนูงงแล้วนะคะเนี่ยนะครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับที่เพื่อนๆต้องเจอนะครับเมื่อเพื่อนๆเดินหน้าเข้าซองถอยออกมาปุ๊บนะครับถอยออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องถอยเข้าซองอีกฟากหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเลี้ยวแล้วเดินหน้าออกไปนะครับ วิธีการถอยนะครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงเราจะมีวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับนะครับเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีการคุมพวงมาลัยนะครับเราจะคุมยังไงนะครับ มาดูสถานการณ์จริงครับเดินหน้าเข้าไปก่อนนะครับนะครับเดินหน้าไปครับจุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับนั่นก็คือ กระจกมองข้างครับเราจะให้กระจกมองข้างนะครับเลย กำแพงส่วนนี้นะครับแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดเลยนะครับนะครับดูครับปึ๊บนะครับเลยหรือยังครับ เลยแล้วครับ เลยแล้วครับเลยแล้วหมุนเลยครับหมุนพวงมาลัยนะหมุนให้หมดเลยครับ ค้างไว้นะครับหมุนค้างไว้นะครับด้านหน้าอาจจะเข้าไปใกล้กำแพงหน่อยนะครับ นะครับทีนี้เราก็มาดูฝั่งขวาครับฝั่งขวามีระยะห่างไหมโอ้ฝั่งขวามีระยะห่างเยอะเลยครับพี่ตั้มครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดินตรงไปเลยครับโค้งไว้นะครับพวงมาลัยค้างไว้เลยนะนี่พวงมาลัยผมค้างไว้เลยนะครับค้างไว้ปุ๊บนะครับเดินตรงไปครับปุ๊บมาพอเดินตรงไปปุ๊บเราดูนะครับว่าเราขนาน กับซอยหรือยัง ขนานแล้วคือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงปุ๊บมานะครับคือล้อตรงนะครับทีนี้นะครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะ เห็นไหมครับให้ตัวถังรถเราขนานกับแนวขอบปูนนะครับ เมื่อขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเราก็จอดรถนะครับไปทำธุระได้เลยนะ ทีนี้นะครับถึงช็อตที่จะต้องถอยออกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จะถอยยังไงนะครับวิธีการถอยนะครับเราจะให้นะครับ ที่เปิดประตูนะครับ พี่ตั้มครับอันนี้ที่เปิดประตูฝั่งไหนครับของคนขับหรือว่าของผู้โดยสารตอนหลังครับนะครับอันนี้ที่เปิดประตูของ ฝั่งคนขับนะเดี๋ยวผมเปิดประตูเดี๋ยว <laughs> ผมเปิดกระจกให้ดู นะครับปึ๊บนะนี่ครับ นี่คือที่จับประตูของเรานะนี่ครับ เราจะให้ที่เปิดประตูของเรานะครับถอยไปนะครับด้านหลังนะด้านหลังนะครับให้ที่เปิดประตูของเรานะครับใกล้จะถึง ตรงส่วนนี้ตรงมุมนี้นะครับเมื่อใกล้จะถึงเสร็จแล้วเราก็หักพวงมาลัยขวาให้หมดนะครับแล้วรถจะโค้งออกไปนะครับวิธีการกะระยะยังไงใกล้ถึงแบบไหนมาดูกันครับขออนุญาตปิดกระจกนะครับ มาครับ ปึ๊บทีนี้นะครับเมื่อเราจะถอยนะครับถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องถอยออกแล้วนะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะปึ๊บนะครับ เมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับ เรามองที่กระจกมองข้างฝั่งขวาเลยนะครับแล้วเราก็ถอยครับ พวงมาลัยตั้งตรงนะครับ พวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงนี่ผมถอยตรงๆเลยนะถอยตรงๆนะครับผมถอยตรงๆนะครับแล้วนะครับ จุดสังเกตนั่นก็คือเราจะให้นะครับที่จับประตูนะครับที่จับประตูตรงนี้นะที่จับประตู อยู่ใกล้กับขอบ มุมของตึกนะครับเมื่อใกล้เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับหมุนให้หมดเลยนะครับนะครับ ปึ๊บถึงหรือยังครับพี่ตั้มครับถึงหรือยังครับ ประมาณไหนครับพี่ตั้มครับประมาณนี้ครับใกล้ประมาณนี้นะครับใกล้ประมาณนี้นะครับพอใกล้ปุ๊บนะครับเราหมุนขวาให้หมดเลยครับ หมุนขวาค้างไว้ครับหมุนให้หมดเลยครับนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างเห็นไหมครับว่าเราจะเฉเข้าหา มุมนะครับแต่เราดูว่าความคงที่ของ ช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรา กับตัวขอบมุมตึกเนี่ยนะครับ มี ความคงที่ในการมีช่องว่างนะครับที่คงที่นะถ้าตัวถังรถเรานะครับเข้าไปหามุมตรงนี้เข้าไปจนเบียดถึงประมาณนี้อันนี้ก็ค่อยเดินหน้าและถอยเข้ามาใหม่นะแต่ถ้ายังคงรักษาระยะห่างนะครับระหว่างตัวถังรถเรากับมุมตึกมีระยะห่างคงที่นั่นหมายความว่าเราถอยยังไงก็พ้นนะอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาสังเกตอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้ามันคงที่นะช่องว่างเนี่ยถ้ายังคงที่ไม่บีบเข้า เราห่างแน่นอนนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่าเราห่างปุ๊บเราก็พวงมาลัยนะครับ เราค้างไว้เลยนะพวงมาลัยค้างไว้นะครับแล้วก็ถอยเลยครับถอยนะครับ นะครับพอถอยปุ๊บนะครับ ดูดีๆครับ แล้วก็ถอยค้างไว้นะครับค้างไว้ปุ๊บนะครับ พอเรามีความรู้สึกว่านะครับ เราจะตั้งตรงกับถนนแล้วนะครับดูกล้องถอยหลังก็ได้นะนี่ make sure ครับว่าเราใกล้จะตั้งตรงกับถนนแล้วปุ๊บนะครับ เมื่อเราใกล้จะตั้งตรงกับถนนปุ๊บนะครับเราก็นะครับนี่ครับเราใกล้จะตั้งตรงกับถนนปุ๊บพอตั้งตรงปุ๊บนะครับเราคืนล้อตรงครับปุ๊บ นี่ปุ๊บเห็นไหมครับพี่ตั้มครับคืนล้อตรงยังไงครับผมงงครับนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ วิธีการคืนล้อตรงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ การคืนล้อตรงนะครับ ก็คือให้ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นที่นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นที่เยอะๆตรงนี้นะครับ หมุนกลับขึ้นไป2รอบนะ2ครั้งนะครับ2ครั้ง คือหมุนกลับไปปุ๊บนี่ อันนี้กลับขึ้นมาปุ๊บนับ1หมุนลงมาปุ๊บแล้วกลับมาอีกทีที่เดิมนับ2นี่คือพวงมาลัยเราตรงล้อเราตรงแล้วนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าผมถอยนะเนี่ยถ้าผมถอยปุ๊บรถมันจะโค้งนะครับรถมันจะโค้งเห็นไหมครับรถมันจะโค้งนะครับรถมันจะโค้งปุ๊บเห็นไหมครับถ้ามันจะโค้งนะ นี้นะครับ ถ้าผม ขออนุญาตเดินหน้านิดนึงนะครับขออนุญาตเดินหน้านิดนึงเห็นไหมครับมันโค้งปุ๊บทีนี้นะครับ ผมใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วผมจะคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ ผมให้ช่องว่างนะครับ หมุนกลับคืนมาปุ๊บนะครับ อันนี้คือนับหนึ่งมันเคลื่อนมานิดเดียวนะ ไม่เป็นไรขึ้นมาจากตรงข้างๆทางขวาเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงกลางนี่คือนับหนึ่งนะครับ พอนับหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ หมุนไปอีกรอบหนึ่งครับ ปุ๊บ นี่คือนับสองนะครับ พอนับสองนั่นหมายความว่าล้อเราตรงแล้วนะครับนะครับล้อเราตรงครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะ ว่ารถผมตรงไหมนะครับปุ๊บถอยตรงๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าถอยตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ รถผมถอยตรงๆเลยนะนี่ครับปุ๊บถอยตรงๆเห็นไหมครับว่าถอยตรงๆเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่คือล้อเราตรงแล้วนะครับ เราถอยตรงๆได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อถอยตรงๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เมื่อเราถอยมาตรงๆแล้วใช่ไหมครับทีนี้นะครับ เราจะให้นะครับท้ายเรานะครับ เลย ท้ายรถคันนี้แล้วเราจะถอยหลังเข้าฝั่งซ้ายนะครับนะครับ เราถอยมาปุ๊บนะครับ จุดสังเกตนะครับ นี่ครับมองกระจกมองข้าง นะครับ มองกระจกมองข้างนะครับ มองกระจกมองข้างนะครับ ให้ท้ายรถเรานะครับ เลยท้ายเขา เกือบจะเลยท้ายรถเขานะครับ พอเกือบจะเลยปุ๊บนะครับ เราหมุนซ้ายครับนะครับ เราหมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายนะครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับ หมุนซ้ายค้างไว้นะครับ ดูกล้องมองหลังก็ได้ครับนี่ค้างไว้นะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับ ว่าเรามีช่องว่างไหมนะครับ พี่ตั้มครับมันจะชนเขาไหมครับ มันจะเบียดเขาไหมครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ นะครับ ดูครับนะครับ เราค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับ ค้างพวงมาลัยไว้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเข้าไปเบียดเราก็หมุนไปทางขวานิดนึงนะครับ เพื่อให้รถกลางออก แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า มันไม่เข้าไปเบียดแล้วนะครับ เราก็หมุนซ้ายเพิ่มนะครับ ค้างไว้นะครับนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ถอยไปครับ ถอยไป ถอยไปนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ดูกล้องมองหลังครับเห็นไหมครับว่ากล้องมองหลังเรานะครับ กล้องมองหลังของเรานะครับ มีช่องว่างแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่เรากำลังจะตรง พอเราใกล้จะตรงปุ๊บนะครับ เราจะขนานหรือยังพอขนานแล้วปุ๊บคือเราตรงครับ พอใกล้จะขนานใช่ไหมครับ คือเราตรงนะครับ นี่ขึ้นมาปุ๊บนับหนึ่งครับ นี่คือนับหนึ่งนะ นับหนึ่งปุ๊บนะครับ ปุ๊บหมุนอีกทีนับสองนี่คือล้อตรงแล้วนะครับ ถอยตรงๆครับนะครับ ถอยตรงๆเลยนะครับ ถอยตรงๆนะครับ เมื่อถอยตรงๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนะครับ เราก็เดินหน้านะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ นะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะครับแล้ว หมุนพวงมาลัยออกทางขวานะครับนะครับฝั่งขวาไม่มีรถนะเราหมุนออกได้เลยนะครับหมุนขวาได้เลยนะครับหมุนขวาให้สุดนะครับปึ๊บนะครับหมุนขวาสุดแล้วนะครับปึ๊บนะครับพอรถตั้งตรงปึ๊บนะครับเราก็เดินหน้าออกไปได้เลยประมาณนี้ครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับวิธีการเป็นแบบนี้ครับนะครับเริ่มแรกแบ่งเป็น2ขั้นตอนก่อนนะครับเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือเดินหน้าเข้าซองนะครับส่วนที่2ก็คือถอยออกจากซองนะครับจากฝั่งขวานะครับถอยออกมาปุ๊บแล้วก็ถอย เข้าซองทางฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงส่วนของการเดินหน้าเข้าซองก่อนทางฝั่งขวานะครับเมื่อเราเดินหน้าเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็ จะเข้าซองฝั่งขวาเราก็ชะลอนะครับชะลอรถช้าๆนะครับ ดูกระจกมองข้างครับนะครับดูกระจกมองข้างให้เลยเสานะครับนะครับทริคนี้นะครับกระจกมองข้างเลยเสานะครับผมสอนเพื่อนๆตลอดเลยนะครับเวลาจะเลี้ยวนะครับ เราขับรถช้าๆมือใหม่นะครับเรามือใหม่เราให้กระจกมองข้างเลยเสากระจกข้างเลยกำแพงแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับทริคนี้นะครับผมบอกประจำผมสอนประจำนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองนำไปปฏิบัติดูนะง่ายๆมากๆเลยนะครับเมื่อกระจกมองข้างเลยเสาแล้วใช่ไหมครับเราก็หมุนขวาให้หมดครับหมุนขวาโค้งไปครับปึ๊บนะพอโค้งไปนะครับตาเราก็ดูกระจกมองข้างด้วยนะครับว่าตัวถังรถเรากับเสากับกำแพงมีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างนะครับเราก็ค้างพวงมาลัยไว้เลยนะแล้วก็ให้รถมันโค้งโค้งไปเมื่อเรามีความรู้สึกว่ารถเราตั้งตรงกับถนน ขนานกับกำแพงเราก็คืนล้อตรงนะครับแล้วเราก็จอดไปทำธุระของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับมาถึงขั้นตอนในการถอยออกจากซองนะครับนะครับวิธีการถอยออกจากซองนะครับเมื่อเพื่อนๆสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับถอยออกมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับดูให้ที่เปิดประตูนะครับที่เปิดประตูข้างตัวเรานี่แหละเนี่ยข้างๆที่อยู่ด้านข้างนี้นะครับฝั่งคนขับนี่นะครับที่เปิดประตูนะครับ เมื่อเราดูนะครับดูกระจกมองข้างเราจะเห็นที่เปิดประตูนะครับให้ที่เปิดประตูนะครับก่อนถึงกำแพงนะครับก่อนถึงกำแพงสักระยะหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยขวานะครับช่วงที่หมุนพวงมาลัยขวาเนี่ยเราปล่อยให้รถไหลไปนะรถไม่ได้หยุดนิ่งนะครับรถไหลช้าๆเรื่อยๆนะครับหมุนขวาไปให้สุดครับหมุนขวาโค้งมาปุ๊บนะครับแล้วพอหมุนเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าเออระเหยลอยชายนะครับดูกระจกมองข้างด้วยว่าตัวถังรถเรากับกำแพงมีช่องว่างไหมนะครับถ้ามีช่องว่างถือไว้ครับ ค้างไว้ครับค้างพวงมาลัยหมุนขวาไว้ครับค้างไว้ครับแล้วหมุนค้างไปครับแต่ถ้าสมมติว่า ในกรณีที่ ตัวถังของเรากับกำแพงเริ่มเบียดเข้ามาเริ่มเบียดเข้ามาเริ่มเบียดเข้ามาจนข้างรถเรานะครับเข้าไปเบียดกำแพงใกล้ๆแล้วเรารู้ว่าเราถอยต่อไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องหยุดรถเดินหน้าแล้วถอยใหม่นะถอยอีกทีหนึ่งนะครับนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆเตือนมาด้วยนะครับเวลาถอยอย่ามืออย่ามองอย่าทำอะไรอย่านึกอะไรเรื่อยเปื่อยดูที่กระจกมองข้างก่อนครับดูกระจกมองข้างแล้วก็ดูว่าระยะห่างนะครับระหว่างตัวถังรถเราแล้วก็เสามีระยะห่างประมาณไหนแต่ถ้าเราถอยมาแล้วนะครับระยะห่างคงที่นะครับโค้งมาคงที่นะครับช่องว่างแกประหว่างตัวถังรถเรากับเสากับกำแพงคงที่เรื่อยๆโค้งมาเราก็ค้างพวงมาลัยโค้งไว้โค้งมาปุ๊บนะครับพอโค้งพ้นมาปุ๊บนะครับเราก็ดูกล้องมองหลังนะครับถ้าเป็นเพื่อนมีกล้องมองหลังนะดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าเราขนานกับถนนหรือยังนะครับถ้าเราขนานกับถนนปุ๊บเราก็คืนล้อตรงนะครับ ต่อมา step ต่อมานะครับในการถอยเข้าซองฝั่งซ้ายนะครับนะครับทีนี้เราก็ดูนะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้าย เราจะถอยเข้าฝั่งซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับฝั่งเดียวกันนะครับดูว่าที่ท้ายรถเรานะครับดูท้ายรถเรานะว่าอยู่ตรงกึ่งกลางของรถที่จอดอยู่ไหมนะครับสมมติว่านี่คือรถที่จอดอยู่เราจะถอยเข้ามาปุ๊บนะครับเราให้ท้ายของเรานะท้ายของเรานะครับอยู่ตรงกึ่งกลางของรถแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยเราจะถอยมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูปุ๊บดูท้ายรถเราถึงตรงกลางรถถึงโลโก้เมื่อไหร่เราก็หมุนซ้ายครับหมุนให้หมดเลยครับหมุนแล้วค้างไว้ครับหมุนค้างเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าเอ้อระเหยลอยชายอย่ามือดูกระจกมองข้างด้วยว่า ตัวถังรถเรากับตัวถังรถเขา มีระยะห่างคงที่ไหมถ้าระยะห่างคงที่เราค้างพวงมาลัยไว้เลยครับค้างไว้นะครับค้างพวงมาลัยไว้ค้างพวงมาลัยไว้ปุ๊บถอยมายาวๆถอยมายาวๆนะครับเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราตั้งตรงกับถนนเราขนานกับรถด้านข้างนะครับเมื่อเราขนานปุ๊บเราคืนล้อตรงครับปุ๊บคืนล้อตรงก็ถอยมาประมาณนึงครับถอยมาปุ๊บนะครับแล้วใส่เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็เดินหน้าออกไปหมุนขวาออกไปได้เลยถ้าไม่มีรถนะครับ ถ้ากรณีไม่มีรถฝั่งขวาเราหมุนขวาออกไปได้เลยแต่ถ้ากรณีที่มีรถจอดอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็ให้กระจกมองข้างของเราเลยหน้ารถก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยไปฝั่งขวานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับเมื่อเราเดินหน้าออกไปปุ๊บเลี้ยวขวาออกไปปุ๊บพอรถตั้งตรงนะครับพอรถตั้งตรงเรียบร้อยปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงแล้วเราก็ขับไปได้เลยนะ นะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับตั้งสติดีๆนะครับเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับลองทำดูครับลองนำไปปฏิบัติดูนะครับมันก็แค่ถอยออกจากซองแล้วก็บวกกับถอยเข้าซองเอามารวมกันนะครับเอามารวมกันอันนี้เสร็จแล้วเราก็มาปฏิบัติอีกอันนึงนะครับแล้วก็เอามารวมกันง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยขั้นตอนตรงไหนนะครับอยากจะถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามอยากถามเพิ่มเติมอยากถามมากกว่านี้อยากถามละเอียดกว่านี้มีรูปภาพมีคลิปวิดีโอ อยากให้พี่ตั้มช่วยเคลียร์ปัญหาให้หน่อยว่าตรงนี้ต้องทำยังไง ก็สามารถนะครับไปคุยกันได้ที่ Facebook Group นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้เลย ผมรับเข้ากลุ่มปุ๊บก็เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ ผมรออยู่ที่ Facebook Group นะครับ ไว้เจอกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการถอยออกจากซอง แล้วถอยเข้าซอง แล้วเดินหน้าออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆฟังดูอาจจะงงนะครับ แต่เพื่อนๆได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมครับ ได้ดูกระบวนการการทำงานแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆทำตามสามารถทำได้เลยนะครับสำหรับกรณีแบบนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้มือใหม่นะครับ ค่อนข้างกลัวนะครับ ไม่รู้ว่าต้องกะระยะยังไง ไม่รู้ว่าต้องหมุนพวงมาลัยตอนไหนนะครับนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้ทำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูแล้วนะครับยังงงยังสงสัยตรงจุดไหนนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ แล้วอยากมาเล่าสู่กันฟัง ตัวเองแก้สถานการณ์นี้ยังไง อยากมาแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้ทราบนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะเพื่อที่จะเป็นการแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้รู้ก่อนใคร ก็จะได้ดูคลิปก่อนใครนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ